ก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง กะคลิปนี้กะบ่มีหยังมากมายพี่น้องเอ้ย กะพอดีว่าผมไปเห็นข่าวตัวหนึ่ง กะเรื่องไอ้สภาพดินฟ้าอากาศนี่แหละพี่น้อง ว่าปีหน้านี่มันสิเป็นแนวใด ก็คือนี่ เขาคาดการณ์นะพี่น้อง อันนี้ก็คือว่านะมันก็เชื่อไม่ได้ 100% หรอก ก็คือเขาคาดการณ์แต่ก็เพื่อเป็นแนวทางอะเนาะ ก็คือปีหน้านี่พี่น้อง ปีหน้านี่เขาว่าฝนนี่สิดีเด้พี่น้อง คือดีกว่าปีนี้นั่นแหละ ก็เขาว่าในปีนี้นี่ก็คือว่าล่ะปีนี้เขาบอกว่ามันเป็นปรากฏการณ์เอลนีโญ มันว่ามันสิแห้งแล้ง ก็ผลปรากฏว่านี่ ภาคอีสานเฮาก็บ่ค่อยได้แห้งแล้งปานใดพี่น้อง กับส่วนมากน่ะจะไปแห้งแล้งแถวภาคกลางพี่น้อง ภาคอีสานเฮาก็ฝนก็ดีอยู่ปีนี้นะ ส่วนปีนี้นี่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาว่าไอ้ที่แห้งแล้งมากๆคืออินโดนีเซียพี่น้อง ประเทศอินโดนีเซีย ก็ตอนนี้เขาก็ปลูกข้าวก็ได้น้อยพี่น้อง ปลูกข้าวได้น้อย ตอนนี้ก็อินโดนีเซียนี่กำลังเจรจา นำเข้าข้าวจากไทยพี่น้อง ก็เป็นผลดีกับชาวนาเฮาอะเนาะ ก็ <coughs> อันนี้ก็คลิปนี้ก็เอามาฝากเตือนกันพี่น้องเพื่อเป็นแนวทางพี่น้องบ่ต้องเชื่อ 100% ดอก คือไม่ต้องเชื่อ 100% หรอก ก็คือปีหน้านี่ ฝนมันก็ดีกว่าปีนี้เขาว่าก็เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนปลูกพืชชนิดต่างๆอะเนาะ เพราะว่า <coughs> เขาก็คำนวณไว้ทำนายไว้ในระยะไกลเนาะ ส่วนหน้างานจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนึง <coughs> แต่จากหลักการทางภูมิศาสตร์นะพี่น้อง คือประเทศไทยเฮานี่ ประเทศไทยเรานี่มันอยู่ในภูมิศาสตร์ภูมิประเทศที่แบบว่านั่นแหละ คือไม่ว่าจะพายุหรือว่าลมฝนหรือว่าแห้งแล้งอิหยังก็คือมันจะไม่ค่อยกระทบเหมือนที่อื่นเลยพี่น้อง <coughs> เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมันอยู่ในเส้นศูนย์สูตรที่เหมาะสมกึ่งกลางระหว่างพอดีนะพี่น้อง แล้วก็มันเขาเอิ้นว่ามันเป็นภูมิประเทศที่อุดมสมบูรณ์นะพี่น้อง เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ที่หนึ่งของโลกเลยนะ คือพายุก็ไม่ค่อยรุนแรง แล้วก็แห้งแล้งก็ไม่ค่อยรุนแรง เพราะฉะนั้นน่ะประเทศไทยเนี่ยพี่น้องมันอยู่ในภูมิศาสตร์ของโลกที่แบบ มันอยู่ในอุณหภูมิที่พอดีนะพี่น้อง พี่น้องสังเกตเลยว่าไม่ว่าจะเป็นประเทศมหาอำนาจนี่ เขาสิจ้องประเทศเฮา จ้องในประเทศเราอยู่ ไม่ว่าจะภูมิศาสตร์อะไรก็ตาม คือมันเหมาะนะพี่น้อง ไม่ว่าจะการเดินเรือ ไม่ว่าจะการปลูกพืช ไม่ว่าจะการค้าขายนี่แบบมันเป็นประเทศที่แบบว่าอูข้าวอูน้ำนะพี่น้อง คือเพราะฉะนั้นก็คือเขาบอกว่าปีนี้จะแล้ง ปีหน้าจะฝนดี หรือปีหน้าน้ำจะท่วมอิหยังก็คือมันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรจนเวอร์วังอลังการ ไม่ใช่ว่าแห้งแล้งจนแบบขาดน้ำไปเลย มันก็ไม่ขนาดนั้นพี่น้อง เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมันอยู่ในเส้นศูนย์สูตรที่เหมาะเจาะ อยู่ในภูมิศาสตร์ที่พอดีพี่น้อง ไม่ว่าจะปลูกอะไร คือได้ก็ได้ในความพอดี คือจะไม่ได้มาก แล้วก็จะไม่ได้น้อย แล้วก็จะไม่เสียหายอะไรมากมาย คือแบบมันอยู่ในภูมิศาสตร์ที่แบบกลางๆนะพี่น้อง คือจั่งปีนี้แหละ เขาบอกว่าทั่วโลกนี่จะประสบกับสภาวะเอลนีโญ คือสภาวะแห้งแล้งนี่ โดยสรุปแล้วก็ประเทศไทยก็ไม่ได้กระทบอะไรพี่น้อง ประเทศไทยก็ไม่มีผลอะไร <coughs> ไปกระทบกับโซนอื่น ส่วนประเทศไทยก็เขาบอกว่าแห้งแล้ง เขาบอกว่าฝนดี น้ำจะท่วมก็ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายรุนแรงอิหยังขนาดนั้นแม่นบ่ เขาบอกว่ามีพายุเข้าก็ สมมุติว่าเข้าทางเวียดนามก็ มันก็ต้องกระทบฟิลิปปินส์ก่อน กระทบฟิลิปปินส์แล้วเข้าเวียดนามก่อน แล้วก็สลายตัวที่ลาว แล้วค่อยหางมันก็ค่อยเข้าประเทศไทยแม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นนี่ ในการเกิดพายุหรือว่าความรุนแรงในธรรมชาตินี่ มันก็บ่ค่อยรุนแรงพี่น้อง ถ้ารัฐบาลรู้จักบริหารจัดการเป็นน่ะ มันไม่มีความรุนแรงอะไรมากมายดอกพี่น้อง ส่วนปี 54 ที่เขาบอกว่ามันท่วมรุนแรงกะ ปีนั้นฝนมันก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายเด้พี่น้อง แต่คือมันเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการบริหารจัดการน้ำที่ผิดพลาดนะพี่น้อง คือเขาเร่งปล่อยน้ำออกจากเขื่อนจนมากจนเกินไปนะ บทสรุปผลสุดท้ายแล้วปี 54 นั้นน่ะ น้ำในเขื่อนน่ะแห้งหมดน่ะ มันก็เลยแบบ คือเขาบริหารจัดการผิดพลาดเองนะพี่น้อง คือถ้าปล่อยให้เป็นไปตามระบบธรรมชาติของมันน่ะ คือประเทศไทยเนี่ยมันเป็นสภาพภูมิอากาศที่เหมาะเจาะที่สุดแล้ว คือเป็นอยู่ในความพอดีนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็เขาบอกว่าฝนแล้งฝนดีก็บ่ต้องไปตื่นเต้นอิหยังมากมายพี่น้อง สรุปแล้วก็เหมือนกันทุกๆปีพี่น้อง แล้งก็แล้งนิดหน่อย ท่วมก็ท่วมนิดหน่อย ส่วนมากนะจะอยู่ในช่วงเวลาที่แบบว่าพอดีพี่น้อง พอดี ไม่แล้งหรือว่าไม่ท่วมจนเกินไป โอเค คลิปนี้ก็มาฝากเตือนกันว่าเขาทำนายว่าปีหน้านี่ ฝนมันสิดีกว่าปีนี้พี่น้อง ก็ถ้าเบิ่งพี่น้องเพื่อเป็นแนวทาง ว่าสิหว่านข้าวช่วงใด สำหรับใครที่นาลุ่มนาดอนก็พิจารณาเบิ่งเอาพี่น้อง แต่เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงพี่น้อง ช่วงไอ้เมษาพฤษภาพุ้นละ เขาประกาศไอ้เข้าช่วงฤดูฝนว่ามันสิเป็นแนวใด ก็โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย มาฝากเตือนกัน ส่ำนี่ละ สบายดี